อ่าสวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับผม อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะผมคันนี้เจ้า R3 นะผมคันนี้ปีคศสองพันสิบหกแท้นะครับ มาพร้อมสติกเกอร์รอบคันนะครับมีท่ออาคาปลายดาบนะครับ มีครอบถังนะครับ มีเกียร์แต่งนะครับผมมีครอบอาร์มนะครับบางคนหลังแต่งครบหมดนะครับ เดี๋ยวให้ดู ครอบอาร์มใหญ่ๆเลยนะครับผม เกียร์แต่งครบนะครับครอบถังนะครับ เป็นทรง R หนึ่ง นะครับผม นี่ครับ มือเบรกแต่งนะครับพร้อมประกับสตาร์ทแต่งนะครับ มีวิงใต้ไฟหน้านะครับ ครอบโช้คนะครับพร้อมขายึดตัวนี้แต่งนะครับ คันนี้เลขไมล์สามหมื่นนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง สตาร์ทง่ายๆเลยนะครับ เครื่องแน่นๆลั่นๆ รอบขึ้นปกตินะครับ ประมาณนี้นะครับราคาคันนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับผมเอกสารครบเล่มโอนนะครับคันนี้ภาษีขาดเกินมา เดี๋ยวทางร้านต่อให้เรียบร้อยนะครับรูปเพิ่มเติมจะลงไว้ที่เพจ ออมบิ๊กไบค์เลยนะครับจังหวัดอำนาจเจริญนะครับประมาณนี้ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ